สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 51,900 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 52,450 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.291 ถึง 33.483 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวต่ำลงจากวันก่อนหน้า โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,368.400 ถึง 3,328.030 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยได้รับแรงกดดันจากการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินดอลลาร์รวมถึงแรงขายทำกำไร ท่ามกลางสถานการณ์สงครามการค้าที่ส่อแววผ่อนคลายลง จากการที่สหรัฐมีแนวโน้มบรรลุข้อตกลงกับประเทศคู่ค้าที่สำคัญอย่างอินเดียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนายสกอตต์เบเซนต์บ่งชี้ว่าสหรัฐนะคะกำลังพยายามทำข้อตกลงกับประเทศคู่ค้าอีกราว 15 ถึง 17 ประเทศ รวมถึงจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ลงนามคำสั่งบริหารเพื่อการละเว้นการปรับขึ้นอัตราภาษีนำเข้าซ้ำซ้อนสำหรับรถยนต์และชิ้นส่วน ปัจจัยที่กล่าวลดมุมมองเชิงบวกของทองคำขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะตัวเลขฝั่งตลาดแรงงานของสหรัฐอย่างตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ ทั้งนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อหาสัญญาณทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 30 เมษายนนะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 14 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 14 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าที่ 1 พฤษภาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 51,900 บาท ขาย 52,000 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 50,967 บาท 92 สตางค์ ขาย 52,800 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 30 ราคาเป็นลบไปที่ 500 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ